พี่หลายรู้จักคนนี้ไหม
เขาเป็นนายจ้างเคยไปทำงานบ้านให้เขาจ้ะแล้วเขาก็ยืมบัตรไปทำธุรกรรม
คือไปกับเขานี่แหละ ไปห้างไปซื้อโทรศัพท์ ไปเปิดซิม
คุณซื้อ
ใช่ค่ะ ซื้อแต่เอาใช้ในนามชื่อเขาของเราติดแบล็คลิสต์เราก็เลยเอาของเขา เป็นชื่อเขาเปิดเขาก็เป็นคนซื้อเป็นคนเซ็นเราไม่ได้บังคับไม่ได้เอาบัตรเขาไปพอมาวันหนึ่งโทรศัพท์เราพังหรือหายเราจำไม่ได้มันค้างค่าใช้จ่ายมีบิลมาประมาณ700ถึง1,200แล้วเรายังไม่ได้ไปจ่ายเราก็ขอเวลาเขาทีนี้บิลไปถึงเขาแล้วเขามาที่บ้านเราเราบอกโอเคหนูไปจ่ายให้ตอนนั้นคุยกันดีเขาเมา
ใครเมา เอาแล้วยังไง
ปุ๊บ อีก 2-3 วันโทรไปด่าพ่อเราเลย
อุ้ยแต่พี่มันไม่ได้1,200นะคือสุดท้ายนี่คือหมายเขาต้องจ่าย 5,000 กว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมไม่จ่ายให้เขา
ก็คือมันทะเลาะกันไปแล้วไปอยู่ไอ้นี่กันไปแล้วอะค่ะ
คือเราทะเลาะกันแล้วเราก็เลยไม่จ่ายซะเลยเพราะมาด่าเราก่อน
ใช่ ใช่มาด่าเราด่ายันพ่อแม่เราหนูก็พูดว่าปากดีนักจ่ายเองเลย